ขึ้นบนนี้ของงานตังบนเพื่อหันกระจ
สึกดีใจมีแห้งหลาย ครับ ยินดีต้อนรับเนอะ กับ บุคลากรของวิทยาลัยการอาชีพสองนะครับยินดีต้อนรับก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ
วุฒินันท์ จันทร์ทองขอกราบเรียนเชิญครับ
In vocational education and provide the welfare and facilities to them every
คณะคุณครูของวิทยาลัยการอาชีพสองทุกท่าน ดิฉันวรรณภาพ่วงกุลผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ครอบครัวนายฮ้อยขมินวันนี้นะคะว่านำเพชรน้ำหนึ่งนะคะมาให้กับทุกท่าน แต่อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการวินันเนี่ย มีคุณค่าอย่างยิ่ง คนหนึ่งคนนะคะสามารถที่จะทำงานได้เท่ากับคนประมาณ สามสี่ คนนะคะ เป็นคนที่ขยัน ตื่นเช้า เลาะ เลาะเสร็จ สิ่งที่ท่านเดินผ่านก็จะได้รับการพัฒนาแล้วก็แก้ไขอายุสามวันนี้เราตั้งใจนะคะที่จะใส่เสื้อนะคะสีแดงเลือดหมูสัญลักษณ์ของอาชีวะเรานะคะ เราก็ยังมีพี่น้องจาก ฝ่ายบริหารนะคะหรือคุณครูทุกท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่ผ่านเข้ามาแล้วก็พัฒนานะ พัฒนาให้เริญรุ่งเรืองมาได้ถึงขนาดนี้เนี่ยผ่านการทำงานอย่างหนักนะคะของท่านผู้บริหารทุกท่านคณะครูอาจารย์ทุกท่านขึ้นไปที่ฟังแล้วมันเป็นเหมือนสิ่งที่คนคนพูดกันเยอะมากนะเยอะจนเราผ่านหูว่าเอ๊ะมันก็ธรรมดาจนไม่ได้ลึกซึ้งกับมันแต่ถ้าท่านลึกซึ้งกับมันนะคะความถูกใจ นะคะเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา ต้องการความถูกใจอยู่แล้ว แต่อยากจะบอกว่าถ้าถูกใจอย่างเดียวมันย่อมมีปัญหา เมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ การแก้ปัญหาทันทีกับผู้อำนวยการเองที่แต่ต้องอยู่ภายใต้ความถูกต้องถูกต้องในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะระเบียบปฏิบัตินะคะหมายถึงหน้าที่ที่เรานะคะ ท่านขยันแล้วท่านไม่ได้เอาครอบครัวมาด้วยท่านไม่ต้องไปส่งลูกรับลูกแล้วใช่ไหมท่านก็จะพาลูกน้องทำงานนะคะเพราะนั้น <laughs> ก็เลยเป็นห่วงนะ คะอันนี้แซวเล่นนะคะแต่จริงแล้ว ทั้งบูทั้งบุญเนี่ยนี่คือตัวจริงเสียงจริงของครอบครัวนายฮ้อยทมิฬที่นำมาเพาะมอบนะคะให้อยู่ในมือนะคะของพี่น้องชาวการอาชีพสองก็ขอฝากนะคะฝากพัฒนาต่อนะคะขอขอบคุณในการต้อนรับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะท่านก็ยังมาต้อนรับอย่างครบครันแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
การวิทยาลัยการอาชีพสอง
แต่คิวยาว
ท่านมาดู ผมอบอุ่นนะครับอบอุ่นประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เลือกเสร็จแล้วก็มีคณะครูมีผู้บริหารโทรไปหาผมที่สสบเลย นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองแพร่นะครับแล้วที่อยู่ที่นี่เป็นท่านผู้อำนวยการกิติที่อยู่สำนักช่างแพร่นะครับวันนี้ไปเชียงราย นะครับก็โทร ท่านก็ประทับใจนะครับแล้วก็ นะครับ เสียดาย ไม่อยากให้พี่น้องรีบกลับ นะครับวิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินนะครับครอบครัวนายฮ้อยนะครับที่รักทุกคนนะครับเข้าใจว่าพวกท่านก็เหน็ดเหนื่อยเพราะว่าเดินทางตั้งแต่ นะครับหกทุ่ม นะครับหกทุ่มของคืนระยะเวลา นะครับเกือบสิบสองชั่วโมงแล้วจากเลยมาเนี่ยเขาทำถนนนั้นเนี่ยผมคงที่จะพัฒนาไปคนเดียวไม่ได้ที่บอกว่าขยันพอมาอยู่นี่มันพร้อมอาจจะไม่ขยันก็ได้นะครับ งั้นพอขึ้นตำแหน่งผมเชื่อมั่นว่าผมเห็นทีมงานเห็นทีมนะครับงานของการอาชีพสองแล้วนะครับท่านผอวรรณภาพี่สาวก็คงจะห่วงน้อยลงนะครับแต่ว่า ผมก็อาจจะเชิญพี่น้องทาง นะครับสว่างมาดูงานนะครับหรือผมอาจจะไปดูงานกันนะครับทุกเดือนได้ยิ่งดีครับบอกครับ นั้นนะนั้นเราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับฉะนั้นผมเป็นคนต่างจังหวัดต่างที่นะครับแล้วก็โชคดีว่าท่านจิรศักดิ์ ก็ นะครับท่านตำรวจครูแล้วก็เป็นรุ่นน้องของท่านที่ประจวบท่านเดียวกันนะครับขอบคุณในการต้อนรับครับสวัสดีครับ
อย่าอย่าเปิดดังเลย เออมันต้องยากบ้านเดียวกัน